คอหนังไทยนะคะพลาดจริงๆ วันนี้เราพาไปพูดคุยกับทีมผู้กำกับแล้วก็นักแสดงจากหนังเรื่อง เดอะสโตน พระแท้คนเก๊คุณผู้ชมค่ะ กว่าจะออกมาเป็นหนังแบบนี้นะ แต่ละคนน่ะทุ่มเทสุดๆเลย จะเป็นยังไงค่ะ ไปติดตามกับช่วงซอกแซกบันเทิง
สาธุไปเจอพระมาเขาบอกว่าพระนี่ปังมาก
อธิบายให้ฟังครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
เลย โอ้เป้
ครับผม
นี่ผู้กินกับนี่
ผู้กำกับครับภาพยนตร์เรื่อง The Stone
เดอะสโตน พระแท้
พระแท้คนเก๊ครับองค์นี้นะครับ
เออ ยังไงคะ
สมเด็จเฮียรัตในตำนานนะครับผมเป็นองค์ที่ใช้ในภาพยนตร์นะครับผมแต่ว่าดูแล้วองค์นี้กระดาษแท้ครับ
อ่า ขนาดแท้
ตัวดังแท้ครับผม
เออ
แต่ถ้าอยากรู้เรื่องราวของ The Stone พระแท้คนเก๊มากกว่านี้
เออ
ผมพาทั้งทีมนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับอีกท่านหนึ่งมา
มาครบเลยเหรอ
รอคุยกับพี่แจ็คอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป้แต่มาทรงนี้มันจะหลอกไปฆ่าปะเนี่ย
ความจริงแล้วตาวันนี้ค่อนข้างสู้แสงไม่ค่อยได้ครับก็เลยต้องปิดปิดไว้ครับผม
โอ้ ไม่ไปเลยพันทิพย์อยู่ไหนอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แจ็ค
คือไหนๆอาอายไม่มาขออนุญาตเป็นเซียนหมวยแล้วกันนะนี่นี่กี่ปีแล้วนะเห็นเป้โปรเจกต์นี้
โอ้ อ่ะก็ ใช่ครับผมก็เริ่ม ได้พระมาองค์หนึ่งแล้วก็สงสัยว่าทำไม พระเครื่องแพงถึงร้อยล้านบาทได้แต่ว่าพิสูจน์
เฮ้ยเดี๋ยวนะเป้ได้ได้อันร้อยละร้อยล้าน
ไม่ไม่ไม่ หลักสิบบาทครับ <laughs> รู้สึกว่าทำไมพระเครื่องถึงแพงได้ขนาดนั้นและ
ค่ะ
พิสูจน์ไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์ราคาพระเนี่ยถือว่าแพงระดับต้นๆของของสะสมเลยแล้วก็ปลอมกันเยอะมากทั้งที่เป็นของที่ควรจะศรัทธาควรจะเป็นคนดี
อ่า ค่ะ บีมั่นใจไหมตอนแรกที่เป้มาคุยกันว่าจะทำเรื่องนี้
ก็เอาจริง ๆ ก็ไม่ค่อยมั่นใจครับ แต่ว่าพอพอทำไปแล้วเนี่ยก็เริ่มมั่นใจขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เห็นไหม เออ เออว่าของเรามันก็มีของ
ใช่คือคือบทเป้มันดีอยู่แล้วที่เขียนมาครับ
เออแล้วทำไมที่มาที่ไปถึงเป็นสามนักแสดงสามท่านนี้รวมไปถึงท่านอื่นๆด้วยอะเริ่มจากน้องเจ้านายก่อนคือเล่นดู
ครับ เล่นดีเนอะ
ดูไม่เหมือนเป็นเจ้านายเลยอ่ะเหมือนไม่ได้เจ้านายที่รู้จักเลยอ่ะ
เหมือนเป็นลูกน้องอ่ะ
ดูจนมากเลยลูกนักแสดงที่แบบรุ่นใหญ่เลยรู้สึกไงบ้างลูกรู้สึกไงบ้าง
ตอนแรกผมมองก็จริง ๆ ก็แอบกลัวกังวล ถ้าถ้าถ้าพูดตรงๆมันมีก้อนนั้นอยู่แล้ว
ค่ะอืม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 ค่ะ
แต่ว่าพอมาเจอพอได้ไปถ่ายจริงๆวันแรก ผมรู้สึกว่า
อืม
ทุกคนมีความลื่นไหลและ professional กันอยู่แล้ว
เหรอ
พอมาเจอจริงมันไม่ติงตอง
เราจะเป็นฝ่ายคุยอยู่ฝ่ายเดียวครับเขาก็เขาฟังอย่างเดียวครับ เราก็จะนั่งเทศไปเรื่อยเรื่อยไปอย่างนี้ใช่
เป็นไงวะพี่
ต้องลุยอะไรกันมาบ้างนะครับของแต่ละคนก็เข้ม
อ่า
เจ๋งยังไงบ้างเนี่ยพี่เนี่ยเจ๋ง
ข้นกัน
อาตู่แกก็มาเล่าอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะอาตู่นพพลนะ
ไม่ไม่
ไม่เลยครับเขาจริงๆน่าจะทำตัวดีสุดนะครับ
แกแกอีก part หนึ่งปะ
ผมว่าน่าน่าเอาเยี่ยงอย่างที่สุดในใน
เอ็นดูอ่ะ
ปกติเราเจอนี่เราก็ต้องแบบเมาส์กันตลอดแบบคุยกันคือ คิวสิบกว่าคิวนี่คือแทบจะไม่ได้คุยกันเลยอะซึ่งผมว่ากองนี้คือน่ารักมากคือคือใน part ของฝั่งนักแสดงอะเหมือน mood ความเครียดต่างๆที่พวกเขามีอะมัน
อืม
มันไม่ได้ส่งมาถึงเราเลยแต่พอเราเดินไปทักเขาหลังมอนิเตอร์อะโหแม่งคุมาก
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่
แม่ง โอ้โห
เดือดเดือดทุกวิ
ผมนับถือแล้วก็อิจฉาคนที่สามารถแบบ บอกว่าจะทำอะไรแล้วก็ทำเลยแล้วก็แล้วก็ทำให้ถึงที่สุดแต่ผมก็ไม่ได้มานั่งเห็นใจเรื่องความเครียดเพราะเขาเลือกทำเองนี่เป็น นี่เป็นภาระอันใหญ่หลวงในการทำหนังเนี่ยการทำหนังเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงการยกทัพตีกรุงที่สุดแล้วอะ
เห็นบอกว่าเรื่องนี้หมดเข้าอะไรสตุ้งสตังในการบูชาเช่าเนี่ยเยอะมากเลยจริงไหมคะ
ความจริงก็ไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ
อืม
ก็เอามาเข้าฉากหนังก็เยอะครับ
อ่า
แล้วก็กะว่าเนี่ยเดี๋ยวไทยรัฐออกไปนะครับเดี๋ยวจะปล่อยนะครับพระที่อยู่ในหนังนะครับผม
เอาเหรอ
จะขายนะครับผม
โอ่งที่อยู่ในหนัง
องค์ที่อยู่ในหนังด้วยนะครับเป็นองค์ดารานะครับผมอยู่ในภาพยนตร์
เอาเหรอ
นะครับ
ไหนๆก็เป็นกูรูพระแล้วเรามีอ่าอะไรควิสนะคะเกมเผื่อเพื่อนคนอื่นอยากจะทายด้วยเพราะว่าเป้เขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเยอะอ่าเริ่มจากองค์แรกเลยจ้ะตึง
ได้เลยครับ ให้บีช่วยด้วย
ปากน้ำ
เจ๊
เฮ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ทำไมรู้ว่า
องค์ที่ผมจับครับ
หรอ
จำได้
พี่พี่ได้กล้องด้วยไหมคะหรือไม่
ไม่ครับผมดูเรื่องปืนอย่างเดียว
เข้าใจค่ะ
แต่แต่แต่พี่เล็กนี่ซ้อมซ้อมปืนยับยับเลยนะครับ
อ่ะมาองค์นี้นะคะนี่ปึ้งคุณเป้
นี่ครับ
เฮ้ยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพถูกต้องค่ะ
โอ้โห
กระแสตอบรับแบบตามเพจต่างๆเขาชื่นชมรู้สึกไงบ้างคะ ตามแบบคนไปดูอ่ะปากต่อปากอะไรเงี้ย
รู้สึกดีครับรู้สึกนิมิตหมายเป็นหันไปในทางที่ดีหมดเลยครับ
อืมอืม ค่ะ
ก็เฉลี่ยแล้วประมาณ เก้าจุดห้า เต็มสิบเท่าที่ผมเห็นนะครับ
อืมอืม ค่ะ
เรา happy มากเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากให้ คนดูได้เห็นคนดูได้เห็นไปในรอบสื่อแล้วแล้วก็จากคำวิจารณ์ต่างๆที่เราที่เราดูเนี่ย
อืม ปากต่อปาก
เรารู้สึกว่าทุกอย่างมัน เขามองเห็นหมดเลย
ดีใจไหมคนพูดถึงบทเอ่อเอกเยอะเหมือนกันนะอืมอืม
ดีใจครับดีดีใจเพราะว่าก็ตั้งใจใส่ไปเต็มข้อมากๆแล้วครับใน
อ๋ออืม
ในกองแล้วก็จริงๆก็รอว่ามันจะเป็นยังไง
อืม
มันที่พี่เล็กพูดเมื่อกี้เห็นเลขเก้าเลขแปดเลขเก้าอะไรก็ก็ชื่นใจขึ้นมาหน่อยครับ
อ๋ออ๋อ
หนังหนังมันดีครับเลยคุณก็คุณก็ต้องถามตัวเองว่าคุณจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผม ถ้าคุณเชื่อผมแล้วไม่ไปดูนี่ก็น่าเห็นใจ ถ้าคุณไม่เชื่อผมแล้วไม่ไปดูคุณก็พิสูจน์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบเดียวคือคุณต้องไปดูยังไงก็ต้องไปดู เชื่อไม่เชื่อก็ต้องไปดู
เออก็ฝากด้วยนะครับผมเข้าแล้วนะครับมัน ไม่ต้องคิดมากความบันเทิงมีให้แน่นอนครับผมแล้วก็เป็นความบันเทิงที่ ไม่น่าจะแพ้ใครครับฝากด้วยครับ
เดอะสโตน พระแท้คนเก๊เข้าแล้วทุกโรงภาพยนตร์ไปดูกันได้ค่ะ